บทสวดข้อปฏิบัติอันไม่เสื่อมเสีย จตูหิภิกขเวธัมเมหิสมันนาคโต ภิกขุอภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเก ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างแล้ว ย่อมไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียว กะตะเมหิจตูหิอิทะภิกขเวภิกขุ ธรรมสี่อย่างอะไรบ้างเล่า สี่อย่างคือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ศีลสัมปันโนโหติ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล อินทริเยสุคุตตทวาโรโหติ เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย โภชเนมัตตัญญูโหติ เป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ชาคริยังอนุยุตโตโหติ เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เป็นประจำ กะถันจะภิกขเวภิกขุศีลสัมปันโนโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุศีลวาโหติ ปาติโมกขะสังวระสังวุตาวิหารติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมในปาติโมกข์ อาจาระโคจระสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร อนุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสาวี เป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อย สมาทายะสิกขติสิกขาปเทสุ สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เอวังโขภิกขเวภิกขุศีลสัมปันโนโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล กะถันจะภิกขเวภิกขุอินทริเยสุคุตตทวาโรโหติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุจักขุนารูปังทิสวา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ได้เห็นรูปด้วยตา โสเตนะสัทธังสุตตวา ฟังเสียงด้วยหู คาเนนะคันทังคายิตวา ดมกลิ่นด้วยจมูก ชิวหายะระสังสายิตวา ลิ้มรสด้วยลิ้น กายเยนะโผฏฐัพพังผุสสิตวา สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย มนสาธัมมังวิญญายะ และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ณนิมิตตคาหีโหติ นานุพยัญชนะคาหี ก็ไม่รับถือเอาทั้งหมดและไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆยัตตวาทิกรณะเมนัง จักขุนทริยังโสตินทริยัง คานินทริยัง ชิวหินทริยัง กายินทริยังมนินทริยังอสังวุตังวิหรันตัง อภิชฌาโทมนัสสาปาปกาอกุศลธรรมา อันวาสะเวยุง สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกขุผู้ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดเป็นเหตุ ตัสสะสังวรายะปฏิปัชติรักขติ จักขุนทริยังจักขุนทริเย โสตินทริยังโสตินทริเย คานินทริยังคานินทริเย ชิวหินทริยังชิวหินทริเย กายินทริยังกายินทริเย มนินทริยังมนินทริเย สังวรังอาปัชติ เธอปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจ และถึงความสำรวมซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ เอวังโขภิกขเวภิกขุอินทริเยสุคุตตะทวาโรโหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย กะถันจะภิกขเวภิกขุโภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุปฏิสังขาโยนิโสอาหารังอาหาเรติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉันอาหาร เนวทวายะนะมัทายะนะมันทนายะนะวิภูสนายะ ไม่ฉันเพื่อเล่นไม่ฉันเพื่อมัวเมาไม่ฉันเพื่อประดับไม่ฉันเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสะกายัสสะทิติยา ยาปนายะวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุขหายะ แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังขามิณวันจะเวทนังณอุปาเทสามิ โดยกำหนดรู้ว่า เราจักกำจัดเวทนาเก่าเสีย แล้วไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติ อนวัชตาจะผาสุวิหาโรจาติ ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหารและความอยู่ผาสุกสำราญจะมีแก่เราดังนี้ เอวังโขภิกขเวภิกขุโภชเนมัตตัญญูโหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ กะถันจะภิกขเวภิกขุชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิดเป็นอย่างไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุทิวสังจังกเมนะ นิสัชชายะอาวระนิเยหิธัมเมหิจิตตังปริโสเทติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งตลอดวัน รัตติยาปัทมังยามังจังกเมนะนิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิจิตตังปริโสเทติ ครั้นถึงยามแรกแห่งราตรีก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมและด้วยการนั่งอีก รัตติยามัชฌิมังยามังทักขิเนนะปัสเสนะ สีหะเสยยังกัปเปติ ครั้นยามกลางแห่งราตรีย่อมสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์คือตะแคงข้างขวา ปาเทนะปาทังอัจจาทายะสโตสัมปชาโนอุฏฐานะสัญญังมนสิกริตวา เท้าเหลื่อมเท้าตั้งสติสัมปชัญญะในการที่จะลุกขึ้น รัตติยาปัจฉิมังยามังปัจจุฏฐายะจังกเมนะนิสัชชายะ อาวระนิเยหิธัมเมหิจิตตังปริโสเทติ ครั้นยามสุดท้ายแห่งราตรีกลับลุกขึ้นแล้วก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรมและด้วยการนั่งอีก เอวังโขภิกขเวภิกขุชาคริยังอนุยุตโตโหติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด อิเมหิโขภิกขเวจตูหิธัมเมหิ สมันนาคโต ภิกขุอภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเกติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างเหล่านี้แล้วย่อมไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียวแล